เจ้าตัวเล็กฉี่แล้ว ฉี่ออกแล้วตัวเล็ก โอ้ย ดู ดู ดูขาห้าขา ดูครับ ดูขาห้าขา เจ้าตัวเล็กฉี่แล้วครับ ฉี่เยอะ โอ้โห เยอะจังเลย ฉี่แต่ละครั้ง เหมือนกับช้างอายุ 3 ขวบ โอ้โห นะครับ สงกรานต์มีห้าขานะครับ <laughs> ดูครับ สงกรานต์มีห้าขา นี่มาดูฉี่น้องกันนะครับ เนี่ยครับ เยอะมากครับ เยอะมาก ฉี่น้องสงกรานต์นะครับ โอ้โห ดูขา ขาอยู่ที่ช่วงกลางยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ยังไม่เก็บไว้เลยขาตัวนั้น ยังปล่อยเลย ยังปล่อยเลยขาเนี่ย อะไรลูก โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอด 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 แต่เราค่อยดูอึวันนี้จะอึไหมเปล่า ค่อยดูวันนี้ครับ เปล่าวันนี้ อันนี้ผ่านพ้นไปแล้วครับ ฉี่นะครับนะ เหลืออึครับ เหลืออึครับเนี่ย เราจะดูอึน้องกัน เพราะว่าทำไมถึงถามถึงอึถึงฉี่ เพราะว่าน้องโดนเหยียบนะครับ โดนเหยียบ คุณหมอให้ดูอาการ ดูฉี่ ดูอึน้องนะครับ คุณหมอให้สังเกตดูอึ ว่ามีอะไรไหม ฉี่ออกมาเนี่ยมีเลือดไหม อะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับ คือประมาณนั้นนะครับนะ ที่หมอเขาให้ผมสังเกตดูอาการน้อง หนึ่ง กินนมวันละกี่ครั้ง ครับ กินนมวันละกี่ครั้ง ห้ามต่ำกว่าสี่ครั้งนะครับ ห้ามต่ำกว่าสี่ครั้ง ถ้าห้าหกครั้งขึ้นไปโอเค ก็ปกติของช้างนะครับ หมอเขาแนะนำไว้อย่างนั้น ให้สังเกตดูน้องให้ได้ ให้ดี อย่าให้คลาดสายตาครับ เพราะว่าน้องโดนเหยียบนะครับ ต้องดูอาการ ก็ขออนุญาตได้พูดถึงอึน้อง ฉี่น้องนะครับนะ จะให้ FC ทุกท่านที่ติดตามน้องสงกรานต์นะครับ น้องสงกรานต์ ให้รับรู้ด้วยกันครับ ช่วยกันดูน้อง ดูอาการของน้องนะครับ ดูอาการของน้องที่น้องโดนเหยียบช่วงคลอดนะครับ อันนี้เรามาดูอาการด้วยกันนะครับ ผมจะรายงานไปตลอดนะครับนะ จะขออนุญาตเรื่องฉี่ เรื่องอึน้องด้วยนะครับ ขอประทานอภัยด้วยครับ แต่เราก็อยากรู้นะครับ ว่าหมอก็สั่งให้ดูฉี่ดูอึ อันนี้เราก็รายงานไปตามที่หมอสั่งไว้นะครับ เอา โอเค ฉี่ก็ปกตินะครับ ฉี่เยอะด้วย ฉี่เยอะด้วย เหลืออึอย่างเดียวครับ ตรงนี้เรามาดู รอดูอึวันนี้ วันนี้ได้ฉี่ออกมาแล้ว เมื่อวานทั้งฉี่ทั้งอึ แต่วันนี้ฉี่อย่างเดียวครับ ฉี่อย่างเดียว แม่เขาก็นอนหลับครับ แม่แบงค์ยืนนอนนะครับ ไม่กล้าปล่อยโซ่ครับ ไม่กล้าปล่อยโซ่ เพราะแม่มาลัยทองห่วงลูกมากครับ ห่วงลูกมาก เวลาลูกเดินห่างๆ ตัวปุ๊บ ถ้าตกใจเนี่ย ทั้งมือทั้งขานะครับ จะควานหาลูก จะวิ่งที่ลูกอยู่ข้างๆ กลับไปเหยียบลูกอย่างน้องน้ำฝนนะครับ ที่ผมรายงานไปเมื่อกี้นี่แหละครับ เขาห่วงลูกเขามาก ถามว่าเขาทำร้ายลูกไหม ไม่หรอกครับ แต่เขาห่วงลูก เรากลัวตรงนี้แหละครับ ช้างแต่ละเชือก คือเขาไม่ทำลูก ถ้าเขาได้ลูกแล้วเนี่ยจะไม่ทำนะครับ แต่เขาห่วงเนี่ย ต้องให้ระวังครับ เขาห่วงลูกมากเกินไป หนึ่ง ก็กลัวลูกอะไรก็ประมาณนั้นนะครับ ดึง บางทีก็ขาเท้าดึงเข้ามา เหยียบไว้ ลักษณะอย่างนี้ ถ้ามีการตกใจ หรือลูกช้างตกใจนะครับ นั่นก็พลายวีโก้ครับ ขวัญเมือง ดู ตรงไหนไม่ไปนะ เอาแต่หม่องยากๆ ก็สิไป สิไปแต่หม่องยากๆ เบิ่ง เบิ่งเฮ็ด เบิ่งเฮ็ด เบิ่งครับ เบิ่งเอา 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 เบิ่งน้องสงกรานต์ เบิ่ง โอ้ย เนาะ คนยิ่งหวาดเสียวก็เฮ็ดให้หวาดเสียวหลายล่ะเอ้ย วันนี้น้องสงกรานต์แข็งแรงขึ้นตามลำดับนะครับ แข็งแรงขึ้นตามลำดับ ช่วง 3 วัน 4 วัน ช่วง 3 วัน 2 วัน 3 วันนั่นคือจะซึมๆ นิดนึง คือยังไม่แข็งแรงนะครับ นี่เริ่มแข็งแรง เริ่มเล่น เริ่มอะไร ตอบโต้กับแม่ เล่นกับแม่ เล่นคนเดียว เล่นกับตาได้ ก็ขอฝากสงกรานต์ น้องสงกรานต์อยู่ในใจของ FC ด้วยนะครับ ช่วยติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ